เฮ้ยโยฮัลโหลสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการ Friday Night Funkin' <laughs> ครับผมอยู่ผมมาเหมือนเดิมครับวันนี้นะครับผม ผม <laughs> เรียงชื่อผิดอีกแล้วนะครับผมยินดีต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่อง TBC GAMING LOUNGE นะครับผมอยู่ผมมาเหมือนเดิมครับวันนี้เราอยู่ใน Friday Night Funkin' Have No Lullaby Mod จริงๆก็ไม่ใช่ Have No Lullaby หรอกจริงๆมันเป็นแค่หนึ่งส่วนของ Have No Lullaby ครับผมหรือ mod นี้นะครับผมจะเรียกได้ว่าเป็น mod ที่ เป็น mod remake นะครับผมก็คือ High Effort Mount Silver Mod นั่นเองนะครับผมก็เคยมีน้องคนนึงขอ Mount Silver มาเนาะตอนแรกผมก็คิดว่าแบบ มันไม่มีอะไรอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมตอนแรกผมก็คิดแบบเอ้ยมันก็แค่เป็น mod ไอ้นี่ธรรมดาเฉยไม่ได้รีเพลงอะไรแต่ผมไปลองแบบดูดีๆแบบ นั่นแหละ มันมีอะไรใหม่ๆนะครับผมโอเคเราจะไปเล่นใน free play กันนะครับผมซึ่งเพลงที่เปลี่ยนนะครับผมนั่นคือเพลง Monochrome เพลงเดียวนะครับผมเพลงเดียวของ Monochrome โอเคไปเริ่มกันเลย นะครับผม เราอยู่ในท่ามกลาง โอ้เชด นี่ครับผม Silver ครับผม Silver หรือ Gold อะ คนเดียวกันอะ Silver กับ Gold น่าจะคนเดียวกันนะ อ่าฮะ ดูนะครับผม art สวยขึ้นนะครับผมและเพลงรีมิกใหม่ครับผม เฮ้ยผมปิด mechanic อย่างวะเพราะว่าผมเล่น mechanic นี้ไม่ได้ อันนี้อะไรอะ เอ๋ อันนี้ผมแบบยังงงๆอยู่แบบ เอางี้ถ้าสัก3รอบผมไม่ได้เดี๋ยวผมรีละ art style ดูดีขึ้นนะผมชอบอันนี้มากกว่าอันแรกนะ ชอบอันนี้มากเลยนะ อันแรกมันดูหลอนกว่าแต่ผมส่วนตัวชอบอันนี้มากกว่า แต่ว่ารู้สึกว่าตัวมันอยู่ไกลไปอะ ตัวของ ไอเนี่ย เมาส์ Silver มันอยู่ไกลไปตัวของ Silver มันอยู่ไกลไป อันนี้ อะไรวะ S โอ้ยนอให้ตายสิ ยากชะมัดเลย รอบสุดท้ายแล้วถ้าไม่ได้ผมปิด mechanic ละ ถ้าไม่ได้ผมปิด mechanic ละมันยากผมไปฝึกมาอยู่นะแบบไปฝึกมาพออ่านอนโนนออกบ้างนิดหน่อยนิดหน่อยจริงๆอ่ะแบบได้บางประโยคจริงๆอ่ะ มันก็เลยจะน่ารำคาญนิดนึงนะครับผม โอ้ประโยคนี้อีกแล้ว โอ้โอเคยอมแพ้ก็ได้วะ ปิดก็ได้ปิดก็ได้มันประโยคเดิมเลยอ่ะ ไม่เอาแล้วไม่เล่นแล้ว ออก
Is someone there?
ออกครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตปิดอันนี้กัน ปิด option นะครับผมขอเอาไอ้นี่ออกไออะไรนะ ขอเอา mechanic mode นะออกนะครับผมเรามาที่นี่เพื่อเล่นเพลงอย่างเดียวครับผม โอเค ครับผมมา ตอนนี้น่าจะผ่านแบบ 100% อยู่แล้วล่ะเพราะเพลงไม่ได้ยากมากเรามาฟังเพลงกันเถอะครับผม เหมือนมีประโยคนะแบบเริ่มมาก็แบบใครอะ อะไรอย่างเงี้ย แต่รูปไอคอนเราเป็นปิกาจูนะเราบอกว่า who's that นั่นหมายถึงแบบใครน่ะอะไรอย่างเงี้ย เมื่อกี้นะตัวละครเนพูด ปัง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  คลิปmod ตอนนี้ผมเคยเล่นไปในไลฟ์แล้วนะ ถ้าใครยังไม่เคยดูนะผมไม่ได้ใส่ปกในปกไลฟ์ไปด้วยอะ ว่ายตกใจหมดเลย ยังน่ากลัวอยู่นั่นน่ะ เมื่อกี้ผมดุ้งนิดนึงนะแต่ผมไม่ได้ไว้ออกมาเพราะผมพูดดังไม่ได้ เพราะตอนนี้มันดึกแล้ว มีเสียงหายใจดังๆอยู่ด้านหลังนะ ผมชอบ background มากเลยอะ โอ้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยดีดีดีงานดีงานดี โอ้ยเนาะ โอ้ยเนาะ อ๋อ ยังไม่เลิกอีกห่วยเนาะ เออเดี๋ยวตื้อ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  ใช้ได้เลย เตอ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  และนั่นคือ Mount Silver นะครับผม โอเคใช้ได้เลยนะผมชอบเพลงนะเพลงใหม่นี่ถือว่าทำออกมาดีมากเลยนะครับผม โอเคนะครับผมสำหรับใครที่ยังไม่เคยเห็นผมเล่น2เพลงนี้ผมไปหาดูในไลฟ์ได้ครับผม mod นี้ผมเคยเล่นแล้วเนาะแต่แบบไม่เปิด mechanic นะเดี๋ยวถามว่าทำไมผมถึงแบบไม่เปิด mechanic ก็คือผมเล่นไม่ได้นะครับผมสำหรับใครที่แบบอยากดูผมเล่นแบบพร้อม mechanic เนี้ยก็รอไปก่อนแล้วกันเพราะว่าตอนนี้ผมก็พยายามฝึกเล่นอยู่ให้มันได้นะครับผมก็พยายามฝึกทุกวันเลยแต่ก็อันนี้ Safety Lullaby ผ่านแล้วที่ยังไม่ผ่านคือ Left Uncheck กับ Monochrome สองอันนี้ผมยังเล่นไม่ผ่านมันยากมากนะ mechanic มันอะ โอเคสำหรับใครที่ไม่เคยดู Missing Signal เนาะก็หาดูได้ในไลฟ์ล่าสุดของผมเลยมีอยู่นะครับผม ก็เอาจริงๆไม่ต้องหาดูในไลฟ์ล่าสุดดูงี้แหละ <laughs> เผื่อบางคนไม่ได้ไปดูไลฟ์นะครับผมก็เดี๋ยวผมเล่นให้ดูกันเพราะว่าผมชอบอันนี้มาก ผมชอบอ้าว เกมมันดับเลยเอาเป็นว่าเอาเป็นว่าช่างมันเถอะแล้วกัน ไหนๆก็เวลายังไม่ถึง10นาทีเนาะเดี๋ยวผมแถม mod ให้อีก mod หนึ่งแล้วกันนะครับผม โอเคมาต่อกันใน mod ที่2นะครับผมนั่นก็คือ Friday Night Funkin' Buff Cat Mod นั่นเองนะครับผมก็เนาะ mod นี้เป็น mod มีมันหนึ่งที่ผมไปเจอมาเนาะไม่มีใครขอมาแล้วผมแต่ผมไปเจอมาก็ น่าจะฮาดีนะผมเขียนแค่แบบหน้าปกผมก็ฮาว่า ดูหน้ามันดิ <laughs> โอเคมาผม Story Mode ครับผม เพลงมีเพลงเดียวครับผมนั่นคือเพลง <laughs> นะครับผมไปเริ่มกันเลย ขอโทษนะผมก็เนาะผมกลับมาแล้วหลังจากหายไปนานเนื่องจากว่าคอกล่องเสียงผมมีปัญหานะครับผมก็คือใช้เสียงมากไปในตอนคลิป Hololive อ่ะ ผมก็เจ็บคอหนักมากเลย โอ้ เพลงออกแนวชิลๆฮะ ถามไม่น่าเบื่อเท่าไหร่นะ อ๋อ เฮ้ยเพลงมันฟังสบายหูดีนะ เพราะเสียงแมวมันไม่แบบมันไม่ได้ดังแล้วก็เสียงเบียบก็ไม่ได้อะไรกันนะ บีทก็เป็นแบบบีทช้าๆ ฟังสบายไป อ้าวเชดผมเอานิ้วเอามือออกจากคีย์บอร์ดแป๊บเดียวเอง พาไปทั้ง7ตัวเลยนะ โอ้ เริ่มเดือดขึ้นฮะ เฮ้ยเป็น pattern ที่น่าสนใจดีนะผมไม่ค่อยเห็นโน้ตแบบนั้นมาก่อนเลยนะ แบบไม่ค่อยเห็นอะไม่ค่อยเจอเท่าไหร่ ไม่ค่อยเห็นมาก่อนคืออะไรวะ คือไม่ค่อยเจอเรียกว่ามันมีอยู่แหละแต่มันไม่ค่อยเจอเท่าไหร่แต่นั่นที่เห็นฉาดอย่างนั้น เป็นฉาดที่แปลกดีครับผม อ่าฮะ อ่าฮะ ตื้อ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 โอ้ยังมี engine lag อยู่นะยังมี engine lag อยู่นะ โอ้ จู่ๆเริ่ม beatbox เสร็จแล้วฮะ ดังนั้นจะเป็นเพลงของ <laughs> นะครับผม โอเค ก็โอเคฟังสบายดีฟังง่ายเลยแต่ผมรู้สึกว่ามันน่าจะแบบเหมือน ไมเคิลอะ mod ไมเคิลอะอันนั้นคือสนุกมากเลยผมชอบ mod ไมเคิลมากเลย โอเคมีอีกเพลงหนึ่งครับผมชื่อ Low What the fuck นี่อะไรเนี่ย เฮ้อ The fuck โอ้ Holy shit อะไรเนี่ย อุ้ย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  โอ้โห ไม่เอาสิเพื่อนอย่าแต่สแปมสิเพื่อน โอ้โห เพลงเหลือตั้ง1 นาทีครึ่ง เลือดขึ้นยากเลยนะ โอ้ what holy shit เกิดอะไรขึ้นเนี่ย โอ้ โอ้อะไรวะ ผมกลัวมากเลยทำเมื่อกี้ ยังไม่หยุดสแปมอีก ให้ตายสิหยุดโน้ตสแปมไม่ได้แล้ว อุ้ยเกือบตาย เกือบตาย ว้า รอไหมวะ รอไหมอย่ามีเกียร์นะอย่ามีเกียร์นะ3วิสุดท้ายอย่านะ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 ไม่ได้อย่าไม่ได้คิดนะอย่าไม่ได้คิดนะ โอเค โอเค ก็ นั่นคงจะเป็นทั้งหมดของ mod ในวันนี้นะครับผมโอเคเราเข้าสู่ช่วงท้ายคลิปกันอีกครั้งนะครับผม ก็ ถามสรุป mod ทั้ง2 mod กันนี้ครับผมถามว่าผมรู้สึกไงกับ mod พวกนี้นะครับผม ก็ mod แรกนะครับผม Mount Silver High Effort ผมรู้สึกว่าใน week ของ Monochrome เนี่ยทำมาได้ดีมากๆเลยนะผมชอบตรง background แล้วก็มีการเปลี่ยนเสียงภาคใหม่ปกติจะมีแบบ โกออกมาพูดว่า I am dead ใช่ไหม แต่ทีนี้คือกลายเป็นแบบว่าเราเหมือนเราเดินอยู่ในป่าแล้วแบบ who's there อะไรเงี้ยแบบใครอยู่งั้นอ่ะอะไรอย่างเงี้ยน่ะใช่ไหมมันเป็นอะไรที่แบบดูดีขึ้นนะแล้วก็ sprite เนี่ยดูสวยขึ้นมากเลยผมชอบมากแต่รู้สึกว่าตัวเล็กไปหน่อยนะครับผมแล้วก็หน้า jump scare ไม่แบบมันถึงมันจะตกใจก็จริงอะแต่แบบมันก็ sprite มันดูไม่ค่อยเกี่ยวอะไรกันกับไอตัวที่มันอยู่งั้นเท่าไหร่อะ ก็เลยยังไม่ค่อยรู้สึกอะไรเท่าไหร่ ก็นะครับผม ถ้าให้คะแนน mod Mount Silver ผมให้อยู่ที่8 เต็ม 10ครับผมสุดยอดครับผม แล้วถามว่า mod Buff Cat ดีไหมก็ถือว่าดีอยู่ครับผมแต่ไม่ได้ดีเท่าตัวของ Mount Silver เนาะผมรู้สึกว่าตัวนี้ทำออกมาได้ค่อนข้างยัง ดูธรรมดาไปหน่อยนะครับผมก็คือเพลงอะไรเงี้ยเพลงของ Buff Cat ไม่ได้เด่นอะไรขนาดนั้นฉากก็ฉากผมยกเลยว่าเรื่องฉากเนี่ยผมรู้สึกชอบเป็นพิเศษนะ แล้วก็ยกเว้นเพลงโลนะเพลงโลนี่คือ <laughs> ไม่ชอบเลยเพลงโลนี่คือน่ากลัวมากคือเป็นเพลงมีมแหละแต่ผมก็ไม่ได้ค่อยหาอะไรกับมันเท่าไหร่เนาะก็ถ้าให้คะแนนผมให้ mod นี้อยู่ที่7 เต็ม 10ครับผมโอเคแล้วน่าจะเป็นทั้งหมดของคลิปในวันนี้ครับผมเป็นไงบ้างผมชอบไหมครับถ้าชอบผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับผมเอาล่ะนะครับผมก็ช่วงนี้ผมกลับมาแล้วก็อาจจะทยอยลงคลิปรัวๆแล้วนะครับผมเอาไว้เจอกันใหม่คราวหน้าครับผมสวัสดีครับ